สวัสดีครับ วันนี้มาปะกั๋นนะครับ เดี๋ยวมาเยียะของกิ๋นลำๆ ไปผ่อเนาะ มาเยียะหยังกิ๋นครับ ไปเลย ไปเลย นี่ครับ วันนี้จะแป๋งกำกิ๋นเมนูไข่ทอดชะอมนะครับ หรือว่าไข่ทอดผักละ นี่ครับ ผักละบ้านเฮา อันนี้เฮาก็มาเด็ดเป๋นก้อมเป๋นก้อม ใบนี่ก็หูดใส่เลยครับ นี่ครับ เมนูง่ายๆ ครับ ไข่ทอดชะอม ซอยพริกหอมแดงครับ ใส่ลงไป นี่ครับ ตอกไข่ใส่เลยครับ ปรุงรส รสดีครับ ใส่ลงไป คนครับ นี่ครับ เมนูง่ายๆ อร่อย เดี๋ยวไปทอดเลยครับ ใส่ไปเลย ไข่ทอดผักละครับ ฝนตกนะครับ ฟ้าฮ้องครับ นี่ครับ ปิ้นเลยครับ ง่ายๆ ครับ นี่ครับ กลับด้าน อู้ หอมขนาด นี่ครับ เรียบร้อยครับ ตักใส่จานเลย พร้อมเสิร์ฟกิ๋น นี่ครับ เครื่องพริกแกงง่ายๆ ครับ ใส่พริกแห้ง ตะไคร้ เมล็ดผักชี กะปิ หอมขาวนะครับ ตำหื้อละเอียด โลโคคาก็ได้ครับ เยียะกิ๋นแบบเหนือๆ บ่ต้องตำละเอียด ตำหมอกบ่โลโคคานี่ครับ ลำ ตำเสร็จก็คนเลยครับ น้ำแกงเฮาก็เดือดแล้วนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็มีบ่าฟักแก้วนะครับ บ่าบวบ แล้วก็เห็ดนะครับ แล้วก็หย่อนฟักแก้วนะครับ แด่ นี่ครับ ใส่ลงไป ย่างง่ายๆ ครับ แกงเลียง นี่ครับ แกงเอาจ๋น นี่ครับ ฟักแก้วกับบวบนี่ครับ หื้อสุกเลยนะ เห็ดแหมครับ นี่ครับ น้ำนัวเข้มข้นครับ หอมน่ากิ๋นขนาดครับ นี่ครับ เฮาก็แต้วน้ำห้าไว้เหียหน้อยนะครับ น้ำห้าหรือว่าน้ำปลาร้านะครับ คนเหนือคนเมืองเปิ้นฮ้องฮ้าอี้นะครับ แต่ถ้าคนไทยเปิ้นฮ้องปลาร้า ใส่ไปเหียหน้อยครับ หมอกหื้อมันหอม แก๋งเฮาก็เดือดนะครับ เดี๋ยวเฮาก็จะปรุงรสด้วยผงนัวนะครับ นี่ครับ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่ไปเต๊อะครับ มันตึงลำ ถ้าบ่ใส่มันก็บ่ลำนะครับ มันจะจ๋าง แล้วแต่คนเปิ้นมักเนาะ เป๋นบางตี้เปิ้นก็บ่ใส่เนาะ มักใผมักมันนะครับ เฮามักเฮาก็ใส่เนาะ นี่ครับ โอ้ย หอมขนาดครับ นี่ครับ ลองจิมผ่อนะครับเนาะ รสชาติจะเป๋นจะใด โอ้ สุดยอดครับ สุดยอด บ่าก๊วยเตดเลย ฮู้จักก่อครับ บ่าก๊วยเตดนี่ บ่าก๊วยเตดนี่ก็คือมะละกอนะครับผม ตี้เปิ้นเอาต๋ำนะครับ บ้านผมคนเหนือคนเมืองเปิ้นฮ้องบ่าก๊วยเตด <laughs> อู้บ่เหมือนกั๋นเนาะครับเนาะ แก๋งเฮาก็สุกแล้วนะครับ เดี๋ยวเฮาก็จะใส่เมนูเด็ด เปิ้นฮ้องว่าหยัง ของเด็ดเอี้ย นี่ครับ กุ้งครับ ใส่กุ้งลงไปนะครับ แล้วก็คนนะครับ นี่ครับ ของแต๊เลยนะครับ นี่ เหมาะขนาด เสร็จตี้เรียบร้อยก็ปิดแก๊สเลยครับ ตี้ขาดบ่ได้ก็เนี่ยครับ โหระพา นี่ครับ โรยลงไปเลยครับ โหระพา หอมๆ ใส่เพิ่มความหอมนะครับ นี่ครับ ถ้าบ่ใส่โหระพานะครับ มันจะบ่หอม ไป เดี๋ยวเฮาไปตักใส่ถ้วยไปกิ๋นกั๋นครับ นี่ครับ ตักใส่ถ้วยเลย นี่ครับ แก๋งเลียงเฮานะครับ เสร็จเป๋นตี้เรียบร้อย แก๋งใส่กุ้งนะครับ มาจิ้มกั๋นก่อนครับ นี่ครับ สุดยอดเลยครับ เหมาะขนาด นี่ก็เป๋นไข่ทอดชะอมนะครับ ขอเต๊อะครับ หอมน่ากิ๋นขนาด นี่ครับ หอมๆ อีกอะ เหมาะขนาด สุดยอดเลยครับ มากิ๋นด้วยกั๋นครับผม